ขอเสริมนิดหนึ่งนะ
ครับ
จะได้อ่านกุรอานพบว่านบีอิบราฮิมขอดุอาให้กับนครมักกะเนี่ย ขอว่าปะอัส อัลลอฮุมมะจอัลอัฟิดะตัมมินันนาซิตาวี อิลัยฮิมวัรซุกฮุมมินัสซัมรอติละอัลละฮุมยัชกุรูนนี่เป็นดุอาของนบีอิบราฮิม ขอให้อัลลอฮ์ได้ประทาน อะไรบารักัตให้มีผลไม้เยอะๆที่นครมักกะ
ครับ
ดาดาก็เอาดุอานี้มาเปลี่ยนนิดหนึ่งอัลลอฮุมมะจอัลอัฟอิดะตัมมินันนาซิตาวีอิลาอันซอริสุนนะ
อืม
วัรซุกฮุมมินัสซัมรอติละอัลละฮุมยัชกุรูนขอมาประมาณ10 กว่าปีถึง20 ปีแล้ว ขอดุอาแบบร้องไห้ไปคนเดียว
ครับ
بين الرجا والخوف قلبي طائر، ومن اليقين النور بيض جوانحي، فوق السحاب يطير حرا مدركا نسمو كما لو للكون وجه آخر نحيا.